สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องเรียนแล้วมาเรียน คาบเช้าวันสุดท้ายแล้ว จะถ่ายบรรยากาศรอบห้องให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วกำลังมากินข้าวเที่ยงค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคาบบ่ายค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอแกอยู่ ตอนนี้ก็คือเรียนเสร็จแล้วค่ะคาบสุดท้ายของเราจะลาเพื่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายบัดดี้ เจอกันตอนเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อจากเมื่อวาน ไม่ได้อัดคลิปจบ มาต่อขอต่อวันนี้เลย ก็คือเพิ่งเก็บของเสร็จกัน
ไม่ไหวแล้ว
เจ็บมาก ดีใจมากจะได้กลับ อยากกินส้มตำมาก
คิดถึงประเทศไทยสุด
ใช่ อยากกินส้มตำ
ๆอาหารไทย
ก็คือตอนนี้รอขึ้นรถตอนบ่ายค่ะ แล้วก็จะไปสนามบิน ไปเจอที่สนามบิน บ๊ายบาย ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วค่ะ
วันนี้พร้อมนอน
สุด
นะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นเครื่องแล้ว ใช่
ๆขึ้นเครื่องแล้ว
ใกล้จบทริปแล้ว เจอกันที่ปีมาที่ไทย
Go to Thailand.
ใช่ครับ ตอนนี้เรา land ถึงประเทศไทยแล้วครับ
ถึงไทยแล้วเย้ไปจีนดีกว่า
เอา ใจเย็นดี
คิดถึงจีน
คิดถึงนุ่นตีคนนั้นหน่อย
ดู บัดดี้ทักมาด้วยยังไม่ตอบเลย
คิดถึงไอ้ตีเล็กเหรอ
ไม่มีไม่ใช่ตีเล็กของ
ของน้องปูน
คุณ ผมมาแล้วครับ
เจอกันที่คนละ
แอบถ่ายผู้ใหญ่เบล ไปแอบถ่ายผู้ใหญ่เบลอีกเกตสี่
ใช่เจอกันที่เกตสี่ครับ